รับไอติมไหมครับ เดี๋ยวเชิญต่อแถวด้านหลังเลยนะครับคุณครู
ไม่ใช่ครับ พอดีผมสงสัยว่าไอ้โปรดอกเบี้ย 1%เนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่า
โปรดอกเบี้ย 1%ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับครู เด็กๆจัดโต๊ะ
โปรเนี่ยครับมันไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอครับ
จริงครับครู เด็กๆดนตรีมา มีบ้านมีรถผ่อนตรง ไม่ต้องนั่งงงได้รถใช้แน่นอน รถสวยสเปคถูกใจจะเก๋งหรือกระบะก็ได้ขับแน่นอน ขอแค่ปี 17 ขึ้นไป ยอดจัด 300,000 ถึง 500,000 เด้อจ้า ผ่อนสบายแค่ 3-4 ปี ลูกค้าประวัติดีมาที่นี่สมโภชน์ สมโภชน์มีแต่รถดีๆ ราคาพิเศษพร้อมให้บริการ เอกสารโคตรง่ายจะบอกใบรับรองใช้ได้ทุกงาน ถ้าลูกค้าสงสัยตรงไหนให้ติดต่อเข้ามาช่องทางด้านล่าง